All in One Integrate Amp Stereo กำลังขยายข้างละ หกสิบ วัตต์ peak ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ รองรับลำโพงสารพัดรูปแบบทั้ง bookshelf และตั้งพื้น built-in ความสามารถในการสตรีมจากผู้ให้บริการที่กำลังได้รับความนิยมทั้ง Tidal Spotify Deezer ตัวนี้รองรับ Blu Ready และด้วย ผลงานจากทีมพัฒนาฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ฟังก์ชันการสตรีมให้กับแบรนด์ดัง ไม่ว่าจะเป็น Yamaha เจ บี แอล และอีกหลากหลายแบรนด์ชั้นนำระดับโลก การันตีความสำเร็จด้วยรางวัลจากนิตยสาร และสำนักทดสอบชั้นนำทั่วโลก อัดแน่นด้วยฟังก์ชันและออปชันแบบจัดเต็ม ทั้ง DAC อี เอส เก้าศูนย์สามแปด คิว ทู เอ็ม ชิปขยายเสียงคุณภาพสูงจาก Texas Instruments Built-in Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม และแบบ Gigabit พร้อม Wi-Fi หก อี รองรับการเชื่อมต่อกับเราเตอร์ใหม่ย่าน หก กิกะเฮิรตซ์ ช่องสัญญาณไม่แออัด ลดปัญหาการรบกวนจากอุปกรณ์อื่นในเครือข่าย ช่องเชื่อมต่อครบๆทั้ง อาร์ ซี เอ เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี และ Optical เอาไว้ต่อกับทีวีเพิ่มอรรถรสในการดูหนังจาก Netflix มาพร้อมกับ Sub Out ต่อ Subwoofer เพิ่มเบสให้หนักแน่น เสริมอรรถรสทั้งดูหนังและฟังเพลง Equalizer สิบ band มีให้เลือกทั้ง Parametric และกราฟิก พร้อม Preset อีก ยี่สิบสี่ แบบ ให้คุณเปิดปิดปรับแต่งสไตล์เสียงได้จนพอใจ มี ยู เอส บี รองรับการเล่นไฟล์สารพัดสกุล ไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ดี FLAC หรือ เอ็ม พี สาม ควบคุมการทำงานได้ทั้ง Remote Control และแอป WiiM Home ผ่านสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Android และ iOS ล่าสุดรองรับการทำงานแบบ Multi Room แล้ว จะมีหลายตัวเอาไว้ในบ้านก็ได้ ควบคุมความดังเลือกเพลงแต่ละตัวได้แบบอิสระ ทั้งหมดนี้ใน Wiim Amp Pro